สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวขาตั้งนาฬิกาจากแบรนด์ Wolf หนึ่งแปดสามสี่ ในรุ่น British Racing Single Travel Watch Stand อันนี้กันนะครับสำหรับแบรนด์ Wolf หนึ่งแปดสามสี่ นะครับ หรือว่าผมจะเรียกสั้นๆว่าแบรนด์ Wolf เฉยๆแล้วกันนะครับ เป็นแบรนด์ที่ทำพวกขาตั้งนาฬิกา พวกกล่องเก็บนาฬิกา พวกกล่องหมุนที่ผมชื่นชอบมากๆ แล้วก็มีของของเขาเต็มบ้านเลยนะครับ แทบจะซื้อตามแทบจะทุกอย่างที่ออกมาเลยนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยเขาก็ออกนวัตกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับ ซึ่งจะเรียกว่านวัตกรรมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะสำหรับบางคนนะครับ นั่นก็คือขาตั้งนาฬิกา แต่ว่ามันดันเป็นขาตั้งนาฬิกาที่มันปรับไซส์ได้แล้วก็พกพาได้นะครับ คือต้องเล่าอย่างนี้ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงขาตั้งนาฬิกานะ มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราซื้อจากพวก Shopee Lazada นะครับ ด้านล่างมันก็จะเป็นแบบพวกหินอ่อนหรือว่าอะไรที่แบบมันหนักๆอ่ะ แล้วก็มีเสาขึ้นมาตรงกลางแล้วก็เอียงๆแบบนี้นะครับ วางนาฬิกาง่ายๆเลยอันนี้ผมว่าหลายๆบ้านก็น่าจะมีกันนะครับ แต่ว่า Wolf เนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ดีนะ แต่ว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่สามารถพกพาไปไหนด้วยได้นะครับ เพราะว่าต้องอย่าลืมนะว่าเวลาเรามีนาฬิกาสักเรือนหนึ่งอะแล้วเราอยากจะเอาไปด้วยที่ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัด หรือว่าเอาไปในที่ที่แบบไม่ได้เป็นบ้านเราอะนะครับ แล้วเวลาเราถอดนาฬิกาออกมาเนี่ยเราก็ต้องหาถาดที่แบบมันมีความปลอดภัยหน่อยนะครับ มาวางนาฬิกาใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาเราจะวางไว้ที่โต๊ะหรือว่าแบบเป็นที่ที่แบบมันอยู่ในโรงแรมอะก็จะนึกภาพว่าอ่ะมันอาจจะมีเคาน์เตอร์เป็นไม้เป็นโต๊ะไม้นะครับ แล้วก็อาจจะมีโต๊ะที่เป็นกระจก top หินอ่อน top กระจกที่แบบมันอาจจะไม่ได้แบบกันรอยได้เท่าไหร่ เราก็ต้องหาที่วางกันวุ่นเลยนะครับ บางคนก็ดึงกระดาษทิชชู่มาวางไว้ แล้วก็วางนาฬิกาแบบนี้ บางคนก็หาแบบผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูวางไว้แล้วก็วางนาฬิกาก่อนนะครับ บางคนก็เอาพวกกระดาษ เอ สี่ ที่โรงแรมมีให้มาวาง บางคนก็แบบเป็นที่รองเขียน เป็นหนังเทียม เป็นที่เขี่ยบุหรี่อะไรแบบนี้นะครับ ก็หาทางวางจนได้นะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ได้สะดวกเท่าไหร่นะครับ Wolf เขาก็เลยมองว่าอ่ะไหนๆคุณจะมีที่วางนาฬิกาที่บ้านอยู่ละ ก็ทำให้มันพกพาไปได้ด้วยซะเลยนะครับ ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถพกพาไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับ โดยที่มันก็คือแท่นวางนาฬิกาที่สามารถยืดหดได้แบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีกลไกตรงกลางนะ สามารถยืดสูงก็ได้นะครับ ยืดสั้นหดได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกปรับระดับได้ โดยที่ฟังก์ชันของเขาเนี่ยนอกจากจะเป็นที่วางนาฬิกาแล้วเนี่ย มันยังเป็นที่วางพวกอ c เซสซอรี่พวกเหรียญ พวกกุญแจได้ด้วยนะครับ อย่างตรงเนี้ยจะมีช่องใหญ่ช่องหนึ่ง อันนี้ก็เป็นช่องเล็กนะ แต่อันเนี้ยจริงๆไม่ค่อยแนะนำให้วางของ เพราะว่ามันเป็นช่องแบบเหลี่ยมตัดๆตรงๆอ่ะ ถ้าเกิดสมมติวางเหรียญเนี่ยอาจจะหยิบยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นช่องด้านขวาแบบนี้ สมมุติว่าวางอะไรลงไปอ่ะ เวลาเราหยิบเราก็กวาดเลยอย่างเงี้ย ก็หยิบขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะ เพราะมันมีตรงเนี้ยเอียงๆเป็น slope ให้นะครับ สามารถใช้วางอ c เซสซอรี่ได้ทั่วไป ส่วนการใช้งานตรงแท่นวางนาฬิกาเนี่ยสามารถปรับได้เยอะเหมือนกันนะ อันเนี้ยจะปรับเป็นองศาเอียงแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ นอนๆตรงๆแบบนี้ก็ได้ ซึ่งอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็การวางเนี่ยก็เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบสูงเอาต่ำตำแหน่งไหนนะครับ คือ free form มากๆนะ สมมุติว่าผมจะใช้งานผมก็อย่างเงี้ยตั้งมาประมาณนี้นะครับ เอียงๆนิดนึงให้มันมีความแบบ slope slope มาด้านหน้าหน่อยนะครับ ให้มันดูโค้งเข้าหาเรานิดนึงจะได้เห็นนาฬิกาได้สวยๆ ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราใช้งานปั๊บเนี่ยเราก็เอานาฬิกามาวางแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดนาฬิกาบางอันมันแบบสายมันลื่นมากก็อาจจะปรับให้มันระนาบระนาบหน่อยแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้มันแบบอยู่กับที่มากขึ้น ก็จะเป็นการใช้งานแบบนี้นะครับ มองจากด้านข้างก็ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆก็วางนาฬิกาได้ประมาณสามเรือนนะ คือถ้าเกิดนาฬิกาเล็กมากอ่ะสามเรือนนี่พอยัดกันได้อยู่นะครับ เนี่ยผมลองสาธิตให้ดูนะครับ มันจะเบียดเบียดกันนิดนึงนะ แต่ว่าโอเคก็ยังพอวางกันได้ แต่ว่าเสียวๆหน่อย คือถ้าเป็นไปได้สองเรือนชัวร์สุดนะครับ มันจะไม่ขูดกันเยอะมากเนี่ย ถ้าสองเรือนก็จะประมาณนี้นะครับ วางแบบพอดีเลย ส่วนพอไม่ใช้งานแล้วปั๊บเนี่ยก็แน่นอนว่าสามารถกดพับเก็บเข้าไปแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เอาไปพกพาใส่กระเป๋าเดินทางใส่นั่นใส่นี่ได้เต็มที่เลย ซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยจริงๆก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะ ไปดูบน Official Store บน Lazada ก็ได้นะครับ มันจะมีรุ่นที่ด้านข้างมันจะมีลายแบบเป็น pattern สวยๆด้วย หรือว่าจะเป็นรุ่นหนังเรียบๆแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นหนังแบบสักหลาดอะที่เอาไว้วางแล้วก็แบบ soft ละมุนนุ่มเลย แล้วก็ตรงกลางมีโลโก้ Wolf มาให้แบบนี้นะ ซึ่งก็โอเคนะ โดยภาพรวมเป็น accessory ที่สำหรับคนที่ต้องการจะดูแล take care นาฬิกาจริงๆอ่ะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ อย่างผมเองอ่ะผมก็เจอปัญหาแบบนี้จริงๆนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยผมมักจะต้องใช้ผ้าขนหนูเป็นหลักนะในการวางนาฬิกากับโต๊ะเรานะครับ ซึ่งการใช้ผ้าขนหนูเนี่ยมันจะมีบางจังหวะที่ผ้ามันโดนดึงอ่ะแล้วนาฬิกาเราปลิวไปด้วยอ่ะซึ่งมันเกือบทำให้นาฬิกาผมอ่ะโหม่งโลกร่วงพื้นเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ ยิ่งถ้าเกิดบ้านใครที่มีลูกนะต้องแบบหาที่วางดีๆเลยอ่ะดังนั้นอะไรแบบนี้มันก็เป็นการวางที่แบบมัน proper ขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเราสามารถใช้ฟังก์ชันการวางแบบนี้ก็ได้นะ เหมือนเป็นที่รองนาฬิกาธรรมดานะครับ ไม่ต้องยกขึ้นมาก็ได้ วางแบนๆเลย แล้วก็แค่รองเพื่อแบบไม่ให้ตัวเคสมันขูดพื้น หรือว่ามีส่วนที่แบบมันกระแทกโดนพื้นโดยตรงอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้อีกทางหนึ่งละนะครับ หรือว่าจะใช้งานร่วมกับภรรยาก็ได้นะครับ สมมุติว่าภรรยาเราอ่ะอยากจะวางตุ้มหูตุ้มหูอย่างเงี้ย เราก็ยกอันนี้ขึ้น เราไม่ได้วางนาฬิกาใช่ไหมอ่ะเขาก็เต็มที่เลยนะครับ เธอจะถอดแหวนจะถอดตุ้มหูหรือว่าของมีค่าสร้อยคออะไรเนี่ยก็วางลงไปได้แล้วก็แอบปิดได้นิดนึงอย่างเงี้ยนะครับคือเผื่อว่าจะออกไปนอกห้องอะไรแบบเนี้ยก็สามารถเซ็นเซอร์ได้บางๆนะอันนี้ก็จะแบบมองไม่ได้เห็นมากอ่ะอย่างเนี้ยผมสมมุติเอาเข็มกลัดใส่เข้าไปนะครับปิดไว้ก็โอเคดูเนียนๆเหมือนไม่มีอะไรดีนะครับก็เหมือนแบบเป็น cover เล็กน้อยนะอันนี้ก็เป็นอีกทริคหนึ่งในการใช้งานนะครับโดยสรุปเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะต้องบอกว่าเป็นตัวช่วยอันนึงที่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่เออใช้งานจริงแล้วใช้ได้เลยก็ work ดีนะครับอยู่บ้านก็เป็นที่ตั้งนาฬิกาปกตินะครับแต่ว่าพอจะไปต่างจังหวัดก็พับเก็บกลายเป็นที่ตั้งแบบพกพาแล้วก็พอถึงห้องที่โรงแรมที่รีสอร์ทก็หามุมแบบลับตาลับตาหน่อยนะครับไปกับลูกก็หามุมที่แบบลูกเอื้อมไม่ถึงอ่ะแล้วก็วางเลยนะครับแล้วก็ set up เลยเรียบร้อยเลยวางอย่างนี้ซึ่งเวลาเรานั่งทำงานในโรงแรมแล้วแบบมันมีนาฬิกาวางอย่างเงี้ยให้เรามองอ่ะมันฟินนะบอกไม่ถูกนะครับคือแบบ มันดีกว่าวางแบบอย่างเงี้ยแล้วนั่งมองมันอะแล้วมือเผลอไปโดนหรือว่ามันล้มลงมาแล้วมันขูดโต๊ะอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะกังวลหน่อยแต่อันเนี้ยก็เหมือนแบบได้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องพกแบบที่มันอันใหญ่ๆไปนะครับก็พกพาได้จะใส่หลงใส่เหรียญใส่กุญแจรถยนต์ก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับก็วางนั่งมองได้เพลินๆถือว่าสะดวกดีนะครับใช้ละชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะอันนี้บอกได้เลยนะครับแต่ก็เชื่อแหละว่าจะมีหลายคนมองว่ามันไม่ได้จำเป็นนะคือถ้าเกิดถามถึงความจำเป็นว่าแบบมันจำเป็นมากไหมไม่มีแล้วมันจะคอขาดบาดตายหรือเปล่าเอาจริงๆก็ต้องตอบว่ามันแล้วแต่คนเลยจริงๆนะครับคือหลายๆคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องการดูแลนาฬิกาว่าแบบมันจะต้องห้ามเป็นรอยเลยอยากจะวางก็วางตามอารมณ์ตามใจหรือว่าแบบเอาแค่ผ้าขนหนูทิชชู่ก็พอละอะไรแบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันเพราะผมเนี่ยก็มีการทำแบบนั้นอยู่บ้างในบางทริปที่แบบไม่ได้เอาตัวนี้ไปอ่ะแต่ถ้าเกิดทริปไหนที่นาฬิกามันแพงมากแล้วแบบมันเป็นของใหม่ที่เราเพิ่งเห่อหรือเราแบบประคบประหงมมันหรือเราอยากจะนั่งมองมันตอนทำงานอ่ะไอ้ตัวพวกนี้จะเข้ามามีบทบาทแล้วก็ช่วยเหลือเราได้ละนะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าฟังก์ชันอื่นๆมันก็มีแหละนะครับเก็บพวกอ c เซสซอรี่ ต่างหูตุ้มหูแหวนต่างๆนานามันก็สามารถใช้วางเป็นที่เป็นทางได้เหมือนกันนะซึ่งมันจะช่วยเรื่องทำให้เราแบบไม่วางของกระจัดกระจายได้ด้วยนะเวลามันมีแบบเป็นหลุมแบบนี้เป็นจุดศูนย์รวมอ่ะบางคนชอบทำแหวนหายตุ้มหูหายอะไรแบบนี้อันนี้ก็จะช่วยได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็น two in one เลยได้ทั้งวางนาฬิกาแล้วก็วาง accessory ด้วยนะครับส่วนราคาจาก Lazada นะครับอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะใครที่อยากได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับก็ตามไปซื้อกันได้นะครับจริงๆเขาจะมีรุ่นที่แบบมันไม่ได้เป็น Travel ด้วยนะเป็นแบบ stand ตั้งธรรมดาเลยนะครับอันนั้นผมก็มีนะมีสองอันเลยเดี๋ยวยังไงว่างๆจะเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้เอารุ่นที่แบบมันเป็นนวัตกรรมเอามาให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นแบบพกพามันใช้งานยังไงมัน work ไหมนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ